ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ แล้วก็สวัสดีผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็กลับมาเจอกับคุณครูนุชค่ะ วันนี้ครูนุชจะมาสอนเด็กๆในหน่วยชุมชนสร้างสุข วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องการปฏิบัติตนต่อชุมชน ในชุมชนของเรานะคะก็จะมีสถานที่ต่างๆมากมายนะคะ ดังนั้นนะคะเราก็จะต้องมารู้จักการปฏิบัติตนที่ดีในชุมชนของเรานะคะ แต่ก่อนที่เราจะเรียนรู้การปฏิบัติตนต่อชุมชนของเรา วันนี้คุณนุชก็มีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆ เดี๋ยวเด็กๆลองพูดตามนะคะ หน้าที่ต่อชุมชน เด็กทุกคนจำเอาไว้ ทุกคนต้องใส่ใจ งานสิ่งใดให้ช่วยกัน เก็บกวาดปัดขยะ สิ่งเกะกะไม่สำคัญ พัฒนาร่วมสร้างสรรค์ ทั้งที่บ้านและโรงเรียน เมื่อกี้นะคะเด็กๆได้ท่องตามคุณนุชแล้วใช่ไหมคะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาท่องคำคล้องจองพร้อมทำท่าทางประกอบกันนะคะ หน้าที่ต่อชุมชน เด็กทุกคนจำเอาไว้ ทุกคนต้องใส่ใจ งานสิ่งใดต้องช่วยกัน เก็บกวาดปัดขยะ สิ่งเกะกะไม่สำคัญ พัฒนาร่วมสร้างสรรค์ทั้งที่บ้านและโรงเรียน เมื่อกี้นะคะเด็กๆได้ทำตามครูนุชและท่องคำคล้องจองไปกับครูนุชไหมคะ ในคำคล้องจองนะคะก็จะกล่าวถึงหน้าที่ที่เราควรปฏิบัติต่อชุมชนนะคะ เช่นในคำคล้องจองก็จะพูดถึงในเรื่องของการเก็บกวาดนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งง่ายๆที่เด็กๆทำได้นะคะ ในชุมชนของเราจะมีสถานที่ต่างๆมากมาย เราก็จะต้องรู้จักการช่วยกันดูแลรักษาชุมชนของเราให้น่าอยู่นะคะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะเรียนรู้ในเรื่องของการปฏิบัติตนต่อชุมชนของเรานะคะ แล้วเรามาเรียนรู้กันนะคะว่าเราจะทำอย่างไรนะคะ ให้ชุมชนของเราน่าอยู่ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันค่ะเด็กๆค่ะ
การปฏิบัติตนต่อชุมชนของเราเด็กๆสามารถทำได้ง่ายๆดังนี้ค่ะ 1. ช่วยกันทำความสะอาดชุมชนค่ะ เช่นเราอาจจะช่วยกันเก็บกวาดขยะในชุมชนของเรา แล้วก็เด็กๆก็จะต้องทิ้งขยะให้ถูกที่ด้วยนะคะ ก็เป็นการช่วยดูแลความสะอาดของชุมชนได้นะคะ 2. ไม่ทำลายสาธารณประโยชน์ในชุมชน เช่น เราจะไม่ทิ้งขยะลงในแม่น้ำลำคลองนะคะ เพราะการทิ้งขยะลงในแม่น้ำลำคลองจะทำให้สกปรกและชุมชนของเราก็จะไม่น่าอยู่นะคะ ไม่ขีดเขียนกำแพงนะคะ การขีดเขียนกำแพงทำให้สาธารณสมบัติของเราเสียหายได้นะคะ ช่วยกันปลูกต้นไม้ค่ะ การที่เราช่วยกันปลูกต้นไม้นะคะ ทำให้ร่มรื่นแล้วก็น่าอยู่ค่ะ 3. การมีส่วนร่วมในชุมชนนะคะ การมีส่วนร่วมในชุมชนก็คือการที่เราร่วมปฏิบัติกิจกรรมต่างๆกับชุมชนนะคะ หรือแม้กระทั่งการร่วมงานวัดต่างๆ ก็เป็นการมีส่วนร่วมในชุมชนเหมือนกันนะคะ เด็กๆค่ะ ให้เด็กๆลองแต่งประโยคจากภาพต่อไปนี้ เด็กๆเห็นภาพนี้ใช่ไหมคะ มีคำว่าฉัน ขยะ ช่วยกัน เก็บ เด็กๆจะแต่งเป็นประโยคใหม่ว่าอย่างไรดีคะ เด็กๆลองคิดสิคะ เฉลยค่ะ แต่งเป็นประโยคใหม่ว่า ฉันช่วยกันเก็บขยะ เด็กๆตอบถูกไหมคะ ถ้าเด็กๆตอบถูก เด็กๆเยี่ยมมากเลยค่ะ ให้เด็กๆสังเกตภาพในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ สถานีดับเพลิงมีจำนวนกี่ที่คะ เด็กๆลองนับดูนะคะ เฉลยค่ะ 2 ที่ค่ะ เด็กๆตอบถูกไหมคะ ถ้าเด็กๆตอบถูกเยี่ยมมากเลยค่ะ เด็กๆสังเกตดูภาพวัดนะคะ วัดในกรอบสี่เหลี่ยมมีทั้งหมดกี่วัดคะ เด็กๆลองนับดูนะคะ เฉลยค่ะ มีทั้งหมด 5 วัดค่ะ เด็กๆตอบถูกไหมคะ ถ้าเด็กๆตอบถูกเด็กๆเยี่ยมมากเลยค่ะ ต่อไปให้เด็กๆสังเกตภาพโรงพยาบาลในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ ว่ามีจำนวนทั้งหมดกี่แห่ง เด็กๆสังเกตนะคะ แล้วเด็กๆตอบคำถามนะคะ เฉลยค่ะ มีทั้งหมด 4 แห่ง เด็กๆตอบถูกไหมคะ ถ้าเด็กๆตอบถูก เด็กๆเยี่ยมมากเลยค่ะ
ต่อไปให้เด็กๆนับจำนวนร้านค้า มีร้านค้าทั้งหมดกี่ร้านคะ เฉลยค่ะ มี3ร้านค่ะ เด็กๆตอบถูกไหมคะ ถ้าเด็กๆตอบถูกเยี่ยมมากเลยค่ะ
ต่อไปให้เด็กๆนับจำนวนโรงเรียนในกรอบสี่เหลี่ยมมีทั้งหมดกี่โรงเรียนคะ เฉลยค่ะ มี1โรงเรียนค่ะ เด็กๆตอบถูกไหมคะ ถ้าเด็กๆตอบถูกเด็กๆเยี่ยมมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะเด็กๆ
วันนี้นะคะเราจะมาทำแบบฝึกหัด ให้เด็กๆนะคะ เปิดหนังสือไปที่หน้า 22 นะคะ วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดสถานที่ในชุมชนของเราต่อจากเมื่อวานนะคะ วันนี้จะทำแบบฝึกหัดในหน้า 22 เรื่องสถานีตำรวจ คำสั่งลากเส้นต่อจุดภาพสิ่งของที่กำหนด สังเกตภาพและระบายสีภาพสถานที่ที่เป็นคำตอบ เด็กๆสังเกตนะคะ ในภาพนะคะ ภาพนี้จะเป็นภาพ กลวยนะคะ ภาพนี้เป็นภาพปืนนะคะ ภาพนี้เป็นภาพ กุญแจมือนะคะ และภาพนี้คือภาพกรงขังนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะจะอยู่ในสถานที่ใดคะ เด็กๆค่ะลองสังเกต2ภาพนี้นะคะ จะอยู่ใน ภาพนี้นะคะ
Fire station.
คือสถานีดับเพลิง เครื่องมือ เหล่านี้เป็นของสถานีดับเพลิงใช่ไหมคะ หรือว่า เป็นภาพนี้คะ
Police station.
คือสถานีตำรวจ เด็กๆว่าภาพเครื่องมือต่างๆเหล่านี้นะคะ จะอยู่ที่สถานีดับเพลิงหรือว่า สถานีตำรวจคะ เด็กๆลอง ช่วยตอบหน่อยนะคะ เฉลยค่ะ ภาพเหล่านี้นะคะจะอยู่ที่สถานีตำรวจนะคะ นั้นเด็กๆก็ระบายภาพ สถานีตำรวจนะคะ ส่วนภาพสถานีดับเพลิงเราจะไม่ระบายนะคะ เด็กๆลองมาสังเกตเครื่องมือนะคะ อย่างเช่นกลวยนะคะก็ เป็นของที่ตำรวจทางหลวงนะคะจะใช้นะคะ ส่วนปืนนะคะ กุญแจมือกรงก็จะเป็นของตำรวจนะคะ ที่เพิ่มเติมคือกลวย กลวยเนี่ยจะใช้สำหรับตำรวจที่เป็นตำรวจทางหลวงก็ยังจะต้องใช้กลวยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการจราจรนะคะ ก็จะเป็นของตำรวจจราจรก็จะอยู่ในหมวดหมู่ของตำรวจเหมือนกันนะคะ เด็กๆคะฉะนั้นเด็กๆนะคะ ก็ลากเส้นตามรอยปะแบบนี้เลยค่ะ เด็กก็ลากเส้นตามรอยปะนะคะ ให้สวยงามนะคะ คุณนุชจะยกตัวอย่างให้ดูหนึ่งภาพนะคะ ลากเส้นตามรอยปะแบบนี้เลยนะคะ แล้วที่เหลือนะคะ เด็กๆก็ลากเส้นเองนะคะ แล้วเด็กๆก็ระบายสีภาพนี้ให้สวยงาม และเด็กๆอย่าลืมนะคะ เครื่องมือเหล่านี้อยู่ที่สถานีตำรวจก็ให้เด็กๆระบายสีภาพสถานีตำรวจให้สวยงามด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาทำงานหน้า 23 ต่อนะคะ เด็กๆลองฝึกอ่านโจทย์นะคะ สถานที่นี้เรียกว่าสถานีดับเพลิงนะคะ สถานีดับเพลิงนะคะจะเป็นสถานที่นะคะที่มีพนักงานดับเพลิงนะคะอยู่นะคะ เวลาที่เกิดเพลิงไหม้ในชุมชนเราก็จะต้องเรียกพนักงานดับเพลิงนะคะ เพื่อมาดับเพลิง พนักงานดับเพลิงก็จะมีหน้าที่ดับเพลิงนะคะ ที่ ไหม้ตามบ้านในชุมชนนะคะ คำสั่งสังเกตภาพและกากบาททับภาพสิ่งที่ไม่ควรอยู่ในสถานีดับเพลิง มีสิ่งที่ไม่ควรอยู่ในสถานีดับเพลิงอยู่ 6 อย่าง ช่วยกันตามหาหน่อยนะครับ เด็กๆช่วยพี่คนนี้ตามหาสิคะ ว่าอะไรเอ่ยที่ไม่ควรอยู่ในสถานีดับเพลิง เด็กๆลองสังเกตนะคะ จะมีทั้งหมด 6 จุด เดี๋ยวเราเริ่มจากด้านล่างเลยนะคะ มาดูชั้นที่ 1 นะคะ เด็กๆเจอหรือยังคะ ครูนุชเจอแล้ว เด็กๆเจอหรือยังเอ่ย คือภาพ กุญแจมือนั่นเองนะคะ เพราะว่ากุญแจมือเนี่ยเป็นของคุณตำรวจไม่ใช่ของสถานีดับเพลิง ฉะนั้น ภาพนี้เด็กๆก็กากบาททิ้งไปเลยค่ะ 1 ภาพนะคะ ต่อไปค่ะ ช่วยกันหาอีกค่ะ 1 แล้วอะไรคะ เด็กๆเจอหรือยังคะ สถานีดับเพลิงไม่ควรมีค่ะ คือปืนใช่ไหมคะ เป็นของคุณตำรวจไม่ใช่ของนักดับเพลิง เป็น 2 แล้วนะคะ ต่อไปจุดที่ 3 ค่ะ เจอหรือยังคะ อะไรเอ่ย นี่เลยค่ะ ของเล่นใช่ไหมคะ อันนี้ต้องอยู่ที่สวน สนุกใช่ไหมคะ 3 4 เด็กๆช่วยหาหน่อยค่ะ เจอหรือยังคะ 4 อยู่ไหนเอ่ย 4 คืออะไรคะ เครื่องออกกำลังกายใช่ไหมคะ จะต้องอยู่ที่สวนสาธารณะ ต่อไปค่ะ 5 อยู่ตรงไหนเอ่ย เด็กๆเจอหรือยังคะ ในรถค่ะ เด็กๆเห็นในรถไหมคะ มีอะไรคะ สิงโตใช่ไหมคะ สิงโตจะต้องอยู่ใน ป่านะคะ มาอยู่ในรถไม่ได้นะคะ ภาพต่อไปเห็นหรือยังคะ ที่ชั้นต่อไปชั้น2มีอีก1ภาพ นี่ค่ะ พ่อครัวนะคะ จะต้องอยู่ที่ร้านอาหารนะคะ จะไม่อยู่ที่สถานีดับเพลิงนะคะ เมื่อเด็กๆทำงานเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมนำงานใส่กระเป๋า Learning Bag แล้วนำส่งคุณครูในวันจันทร์ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปอ่านหนังสือกันนะคะเด็กๆ เด็กๆเปิดหนังสือไปที่หน้า 20 นะคะ รูปเสียงจัตวา เอก โท ขออขอ ขอเอกขอ ขอโทข้อ ถออถอ ถอเอกถอ ถอโทท่อ สอไอใส ใสเอกใส ใสโทไส้ ฝอไอไฝ ไฝเอกไฟ ไฟโทไฟ ถอไอไถ ไถเอกไถ ไถโทไท ขอไอไข ไขเอกไข่ ไขโทไข่ ขอเอาเขา เขาเอกเข่า เขาโทเข้า หอเอาเหา เหาเอกเห่า เหาโทเห่า ฉออำฉำ ฉำเอกฉ่ำ ฉำโทช่ำ ถออำถำ ถำเอกถำ ถำโทถ้ำ ถออัวถัว ถัวเอกถั่ว ถัวโททั่ว สออัวสัว สัวเอกสัว สัวโทซั่ว สอเอียเสีย เสียเอกเสีย เสียโทเสีย ผอเอียเผีย เผียเอกเผีย เผียโทเพี้ย สอเอือเสือ เสือเอกเสือ เสือโทเสื้อ หอเออเหอ เหอเอกเหอ เหอโทเฮ่อ ขอเอาเขา เขาเอกเข่า เขาโทเข้า เด็กๆอย่าลืมนะคะ เด็กๆต้องหมั่นทบทวนการอ่านอย่างสม่ำเสมอนะคะ วันนี้นะคะคุณนุชก็หวังว่าเด็กๆจะได้รับความรู้ในเรื่อง การปฏิบัติตนต่อชุมชนนะคะ เด็กๆนะคะ ถ้าเป็นเด็กๆเด็กๆก็สามารถปฏิบัติได้ง่าย ๆนะคะ เช่น เมื่อเด็กๆพบเจอขยะนะคะ ตามท้องถนนในชุมชนของเราเด็กๆก็เก็บไปใส่ถังขยะก็เป็นการที่เราปฏิบัติตนที่ดีต่อชุมชนของเรานะคะ วันนี้คุณนุชก็ หวังว่าเด็กๆจะได้รับความรู้นะคะ แล้วก็นำความรู้ที่ได้รับไปปฏิบัติได้บ้างนะคะ ก่อนที่คุณนุชจะไปนะคะ ก็ต้องฝากเด็กๆว่าเด็กๆอย่าลืมทบทวนบทเรียนนะคะ คุณนุชก็ต้องขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ